คะไปดูอีกคู่หนึ่งเลยนะคะของวันเสาร์ค่ะเป็นเลยซิตี้นะคะไปดูภาพกันนะคะอยู่บ๊วยของกลุ่ม B ค่ะเปิดบ้านพบกับบางกอก FC นะคะซึ่งมี1แต้มค่ะแม้ว่าผลงานของผีตาโขนออกศึกนั้นจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะแต่แฟนๆค่ะไม่ทอดทิ้งนะคะมาเชียร์เต็มสนามค่ะส่วนกองเชียร์ของกระทิงเหล็กขนมา2คันรถบัสค่ะและกลุ่มกองเชียร์สวก็มานะคะมีลีลาเด็ดๆมาให้ดูด้วยนี่นะคะ เกมในสนามค่ะบุกกันแบบเร้าใจทุกวินาทีเลยนะคะโหแบบสนุกมากนะคะบางกอกนั้นก็มีโอกาสจะทำประตูนะคะแต่วิชิตชัยรักษานั้นก็ไม่พลาดค่ะ
ครับ
เลยซิตี้มาได้เตะมุมแต่ก็โดนบายูกรออสซี่นั้นตัดออกไปนี่โค้ชใหม่ค่ะอภิสิทธิ์อิมภัยก็คุมเกมใกล้ชิดเลยนะคะจนนาทีที่36ค่ะเลยซิตี้นั้นได้ลูกเตะมุมแล้วก็ เป็นสันนะคะเกี่ยวบอลไว้ได้มาที่กลางประตูค่ะแล้วก็เป็นอโยยินก้าที่วิ่งเข้ามาซัดประตูแรกนะคะให้เลยซิตี้นั้นขึ้นนำ1-0ค่ะนี่กอดกันกลมเลยนะคะประตูแรกนะคะ
เป็นประตูที่ต้องการเลยทีเดียวแหละ
ค่ะช่วงพักครึ่งค่ะกองเชียร์เขาแลกของที่ระลึกกันนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะคะนี่แรงยังไม่ตกนะคะแต่ปรากฏว่าในสนามเสียประตูที่2ค่ะเป็นวีรวัฒน์แก้วรักศรีนะคะจ่ายบอลลอดขามาแล้วก็เป็นอโยยินก้าซัดประตูที่2สวยงามเลยนะคะถ้าเมื่อสักครู่ดูไม่ทันมีภาพช้าให้ดูค่ะ แล้วในช่วงทดเวลานะคะปรากฏว่าบางกอกนั้นมาได้ฟาวล์ในเขตโทษค่ะแล้วก็เป็น ซามูเอลคาวคูนะคะยิงประตูตีไข่แตกนะคะไล่มาเป็น2-1ค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะนาทีสุดท้ายของเกมเลยไฟดับค่ะ
เอา
ทำให้หยุดเกมไปนะคะแต่ปรากฏว่าไฟดับเนี่ยกองเชียร์ไม่ดับด้วยนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ ดังตลอดเวลานะคะรอประมาณ25นาทีไฟกลับมาค่ะก็เล่นต่อกันได้แต่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะจบเกมเลยซิตี้ก็ชนะเกมแรกค่ะ2-1ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขของบรรดากองเชียร์ค่ะ
ก็ดีใจ เพราะว่าในสภาพทีมที่แบบเข้ามาในระยะแค่5 วันเองไม่ถึง5 วันด้วย ก็มาดูเด็กและเปลี่ยนเทคนิคเกม แต่ว่าครึ่งแรกค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อย
อะไรเป็นทำให้เราได้วันนี้มาครับ ถึงอะไร
ผมคิดว่าทีมสปิริตกลับคืนมาทุกคนไม่ว่ากันทุกคนไม่ทะเลาะกัน
สำหรับวันนี้ที่พวกเราชนะก็คือ ทุกคนร่วมใจกันนะครับ รวมใจกันเป็นหนึ่ง
ครับสามัคคีกันครับ
อ๋อสามัคคีกัน
กับกองเชียร์และแฟนคลับทุกคน
เชียร์เจอสมุทรปราการ จะเอา3 แต้มมาฝากคนจังหวัดเลยไหมครับ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
โอ้ยสมุทรปราการนี่เพื่อนเก่าเลยนะครับผมยังไงก็ <clears throat> เจอกันนะครับสมุทรปราการนะครับคิดถึงครับคิดถึงเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปดิวิชั่นหนึ่งด้วยกันครับแล้วเจอกันสมุทรปราการ
กองเชียร์นี่เขาสนุกจริงเลยนะคะนี่ตอนท้ายค่ะหลังจากจบเกมแล้วเขามีเหมือนพิธีกรรมเล็กๆนะคะก็คือเนี่ยเอาซองเงินเดือนที่จะซ้อมโบนัสมาใส่ในหม้อเพื่อที่จะบอกนักเตะว่าถ้าไม่เล่นให้ดีทุบหม้อแตกแล้วไม่ได้อะไรเลย <laughs> อาจจะเป็นการขู่เล็กๆแต่ว่าล้อเล่นกันนะคะยังไงนักเตะนั้นก็ทำเพื่อทีมของตัวเองแล้วก็เพื่อจังหวัดอยู่แล้วนะคะ
ครับก็ไม่แน่ใจซะแล้วนะครับว่าสมุทรปราการนั้นจะมีโอกาสได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะเมื่อวานนี้ไปพ่ายระยอง
โอ้
FC 1-2 นะครับ
ค่ะ